เนี่ยหนูก็มีเหมือนพี่เดือนแหละที่เล่นตัวไหนแล้วมันไม่รุ่งอ่ะ มีเหมือนกัน
ผมเป็นกุญแจแดงนะครับ
โอ้
เอางี้นะเรามีกุญแจแดงใช่ไหมรู้เปล่าว่ามันเห็นเรานะ
ว้าย
แต่มันยืนดูเลยพี่ หิวกันเหรอไม่ว่า
ไม่หิว โอเคเจอท่อไหมถ้าเจอท่อก็นี่กันเลยนะคะ
มันตาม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 น่าจะล้มน่าจะล้มถ้ามันเฟดมาก็ล้ม แนนซี่แนนซี่ระวัง เอาเหี้ยมาดิ
บ้านเล็กไม่มีท่อนะ หาแล้ว
โอ๊ยเจ็บแรกไหมเจ็บแรกไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีแรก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 เอาอีกเครื่องนึงอีกเครื่องนึงเลยเอาอีกเครื่องนึง ดาบเขายาวดาบเขายาวเราต้องให้ดาบแปดเมตร ดาบนี่ยาวแปดเมตรเลยนะฟันทีแรกไม่เป็นไรฟันที่สองหน้าจุ่มดินเลยจ้ะ เหมือนจะเฟดไปแล้วเฟดไปแล้ว
มา
โอ้เฟรมาแล้ว
เฟดแล้ว
โอ้ยมีคนทักมากระตุก
เหมือนกูรถปะล่ะเมื่อวานปะล่ะโทรเลยจ้ะโทร Messenger เลยจ้ะ
อย่ามายุ่ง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 
เหมือนจะเห็นจีน่าปะ
เออผ่านไปแล้ว
ใช่
คุณฟิล์ม ได้ไหมสักเครื่องเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองโดดเผื่อฟุก
อืมครูฟิล์มหาท่ออยู่เชื่อหนู
ไม่ฟุกไม่ฟุกไม่ฟุก
ผมเจอท่อแล้วผมเจอท่อแล้ว
โอเค
อยู่ไหนคะ
เอ้าบอกไม่ถูกอ่ะ
โอเคเลยมันเป็นไหน อืม ไปช่วยคุณรถได้นะหนูลากมาไกลอยู่
เด็กครับ
โอเคโอเค
มันอยู่มันมันอยู่ตรงข้างๆบ้านใหญ่อะครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวขอฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น
โอ้โหนี่ก็นี่อยู่บ้านใหญ่เลย
ขอฮิวแป๊บนึง กล่องหมดกล่องหมดคุณฟิล์มมากล่องหมดกล่องหมด
อ้าวมันให้หิวเหรอหรือยังไง
พี่กล่องหมดพี่กล่องหมด
เห็นปะ
อะไร
มันปล่อยจีน่าหรอ
น้องลง น้องกระโดดลงมาแล้ว ขึ้นไปปั่น
ไม่ไม่ มันไม่รู้มันไม่รู้ไงมันหลอกมันหลอกเรา
จีน่าคุณรถมาแล้ว
หมดหนูก็มาหาตัวคนเดียว
เหมือนเราจะสวนกันหรือเปล่า
เสด็จเควสหนูมาสำเร็จ
quest เต็มแล้วล่ะจีน่า
วิ่งไปเลยพี่วิ่งเลยวิ่งไปเลยวิ่งตรงเลยพี่วิ่งตรงเลย
ตรงมาแล้วตรง
ไปแล้วมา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 แล้ว
จีน่ามา
ตอนนี้คุณคุณ
เดี๋ยวจะดึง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 
ไปเครื่องดี เครื่องดีกว่าไหม
เนี่ยตรงตรงที่ผมย่อเนี่ย
แป๊บนึงนะ
คุณรถไปนู่นเลยค่ะคุณรถไปลงท่อเลย
เดี๋ยวคุณรถจะดึงจีน่าแป๊บนึงมันไปยัง
ต้องลงคุณรถไม่ต้องเอาหนูแล้วคุณรถไปเลย
ได้นะ
ต้องเอาต้องไปด้วยกันอะ ไหนท่ออยู่ไหนคุณฟิล์มมันไม่เห็นสัญลักษณ์อะ
นี่มาหาคุณฟิล์มแล้ว
หนูเห็นคุณรถมา
โทรมาหาคุณฟิล์มแล้ว
ไหนจีน่านำจีน่าต้องนำ
ปั่น
ดูได้ไงวะเนี่ย มีมีคนบล็อกหน่อยบล็อกบล็อกทีนึง
บล็อกแล้วบล็อกแล้วบล็อกแล้ว
เออ ให้มันตีกันให้มันตีกัน
เอาตีตีตีแล้วตีแล้วแล้วเดี๋ยวนอน
อ่าเรียบร้อยไว้ไว้ไว้
เอา
ไอ้ลงดิไอ้ลง
เอาลงสิครับเอาแย่งกันลงสิครับเอาสวย
อะไรวะเนี่ย
ก็ผิดท่อจบแล้ว
อ้ายอะไรวะเนี่ย
ต่อแถวเลย
เฮ้ยมันไม่ขึ้นสัญลักษณ์ให้ลงอ่ะพอกดไปแล้วมันไปฮิวอ่ะ
มา
ก็เบียด
เอาช็อตเด็ดคนดัง อะไรวะเนี่ย
แย่งกันลงท่อลงไม่ได้ ผิดท่อเลย
คอก็เล็กนิดเดียวคนจะลงสามคน เชื่อไหมว่า hunter มันยืนงงเมื่อกี้ มันนิ่งไปแป๊บนึงเลยอ่ะ
ยาวจริง
บอกแล้วดาบแปดเมตร
แล้วคุณรถ ดูว่าและอาการอย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้ต้องมา
เฮ้ยคุณรถกดแล้วนะแต่มันไม่ลงอ่ะ มันมาแล้วคุณรถก็ไม่รอดเหมือนกันจีด้าไม่ต้องห่วง ต่อไปได้ไหมไม่ให้ไม่ให้ด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนอะ กดแล้วอะแต่มันไม่ลงอะ หรือว่ามันประชิดไปวะเหมือนเราขี่กันอยู่ปะมันก็เลยขึ้นเป็นหิว
ใช่
ไม่เป็นไร
วันหนึ่งสติหนูไม่อยู่
รีบจัดคราวหน้าเราจะเราจะไปแท้งไกลๆก่อนแล้วค่อยมาลงดีกว่าเพราะว่าเราลุมลุมกันหน้าหลุมเลยอะ